สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
หลายคู่ที่คบกันมานานจะมีความสัมพันธ์จุดเล็กๆที่เชื่อมให้ความรู้สึกสื่อถึงกันได้ง่ายและจะยิ่งสนิทสนมกันมากขึ้นจนบางคู่ก็กลายเป็นเพื่อนสนิทของกันและกันไปแล้วโดยที่ไม่รู้ตัวดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 12 ข้อที่บอกว่าคุณสนิทกับแฟนมากจนเหมือนเพื่อนกันไปแล้วนำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกันส่วนจะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้นตามไปดูกันครับ ข้อที่ 1 ทั้งตดทั้งเรอแบบไม่อาย หากคุณกล้าที่จะตดต่อหน้ากันหรือไม่ก็กำไปให้อีกคนดมและกล้าเรอดังๆหลังมื้ออาหารแล้วล่ะก็แสดงว่าคุณทั้งคู่สนิทกันมากๆระดับหนึ่งเลยล่ะครับ ข้อที่ 2 หน้าสดอรุณสวัสดิ์ทุกเช้า ทั้งหน้าสดและกลิ่นปากที่เพิ่งตื่นอาจทำให้คู่รักที่เพิ่งคบกันใหม่ๆอาจจะอายกันได้แต่หากคู่ของคุณกล้าที่จะพูดกันทั้งที่ยังไม่ได้แปรงฟันก็ถือได้ว่าคุณสนิทกันเกินมากกว่าเพื่อนไปแล้วก็ว่าได้ครับ ข้อที่ 3 กล้าหัวเราะเสียงดังอย่างสะใจ เวลาดูอะไรตลกตลกฮาฮาด้วยกันคุณทั้งคู่จะกล้าหัวเราะอย่างสะใจไปด้วยกันถึงใครจะดูว่าบ้าเกินเหตุก็ตามทำไงได้ล่ะครับก็อยู่กับแฟนแล้วมันรู้สึกสบายใจนี่ครับ ข้อที่ 4 ทำท่าเพี้ยนเพี้ยนหรือเต้นท่าทุเรศทุเรศ การแสดงท่าทางเพี้ยนเพี้ยนหรือกล้าที่จะเต้นท่าทุเรศทุเรศให้อีกฝ่ายดูมันกลับทำให้แฟนรู้สึกตลกและสนุกซะด้วยซ้ำไปครับ ข้อที่ 5 เดินเปลือยเปล่าอยู่ในห้อง ถ้าหากมาถึงขั้นนี้แล้วคุณทั้งคู่นั้นไม่มีความอายกันเลยก็แสดงว่าสนิทกันมากๆในระดับ 10 กันไปเลยล่ะครับ ข้อที่ 6 ห่มผ้าผืนเดียวกันและแย่งกันทุกที ไม่ว่าผ้าห่มจะผืนเล็กผืนใหญ่คุณก็จะแย่งกันอย่างสนุกสนานซึ่งเวลานอนในตอนแรกๆก็อาจจะแบ่งปันห่มด้วยกันอยู่ดีหรอกแต่พอดึกๆเท่านั้นแหละครับแย่งผ้าห่มกันแทบขาดเป็น2ชิ้นเลยทีเดียวครับ ข้อที่ 7 แคะขี้หูขี้ตาต่อหน้ากันอย่างสบายใจ เวลาอยู่กับคนอื่นนี่ไม่กล้าทำอะไรแบบนี้แน่นอนครับแต่ถ้าคุณอยู่กับแฟนที่สนิทกันมากๆคุณจะกล้าทำแบบนี้อย่างไม่อายแถมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติจนเคยชินไปแล้วล่ะครับ ข้อที่ 8 อยู่กับครอบครัวเขาแล้วคุณไม่รู้สึกเกรง ก็เพราะครอบครัวของแฟนก็เหมือนครอบครัวของคุณนั่นแหละครับ ถ้าหากคุณสนิทกันมาก จนถึงขั้นที่สนิทกับพ่อแม่ของแฟนด้วยแล้วล่ะก็ไม่ใช่สนิทระดับเพื่อนกันแล้วล่ะครับ ข้อที่ 9 แลกเปลี่ยนอาหารในจานกันบ่อย คุณชอบที่จะแลกอาหารในจานให้กันกินเสมอ เพราะคิดว่าแบ่งๆกันชิม หรือบางทีก็แอบแย่งของแฟนมาซะดื้อๆอย่างนั้นแหละครับ ข้อที่ 10 ไว้ใจให้ทำอะไรแทนกันได้ คุณทั้งคู่เชื่อใจกันไว้ใจกันให้ทำหน้าที่แทนกันได้ อย่างเช่น เรื่องการกดเงิน เพราะมันถือเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ แต่คุณก็ไว้ใจให้อีกคนทำแทนครับ ข้อที่ 11 รู้ว่าอีกคนชอบหรือเกลียดอะไร คุณสามารถจดจำรายละเอียดของกันและกันได้เป็นอย่างดี อย่างเช่น รู้ว่าแฟนไม่ชอบอาหารที่มีผักชีโรยหน้า แต่ชอบให้ใส่แค่พริกไทยมากกว่า แบบนั้นล่ะครับ ข้อที่ 12 ไม่ต้องบอกก็รู้ใจ ต้องสนิทกันมากๆจริงๆในข้อนี้ และต้องอยู่ด้วยกันเป็นประจำถึงจะเข้าใจกันดี อย่างคู่รักที่สนิทกันมากๆ เขาแทบไม่ต้องพูดอะไรเลย แค่มองตาก็รู้ใจ อะไรทำนองนั้นกันล่ะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 12 ข้อที่บอกว่าคุณสนิทกับแฟนมากจนเหมือนเพื่อนกันไปแล้ว จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา ลองนำไปเช็คคู่ของตัวเองดูนะครับว่าตรงกันกี่ข้อ ถ้ามากกว่าครึ่งก็แสดงว่าสนิทกันมากจนเหมือนเป็นเพื่อนกันไปแล้วล่ะครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ